เรามักจะได้ยิน คนพูดกันประจำว่า เลี้ยงลูกสมัยทุกวันเนี้ย มันลำบาก แต่จริงๆแล้วว่าที่มันลำบากไม่ใช่แค่จากการเลี้ยงลูกหรอกนะ แต่มันเป็นเพราะว่าในยุคทุกวันเนี้ยเราอะต้องปากกัดตีนถีบกัน เพราะข้าวของอะไรมันก็แพง เราเลยเอาเวลาที่เราเคยแบบใช้ชีวิตแบบ slow life อะทุกอย่างมันต้องเร่งรีบเพื่อให้ทันเวลาทันกินทันใช้ ฉะนั้นการเลี้ยงลูกมันจึงแตกต่างไปไง สมัยเมื่อก่อนเราเลี้ยงลูกแบบชิลๆคนในครอบครัวหนึ่งคนออกไปทำงานนอกบ้านที่เหลืออยู่ในบ้านทำกินทำภารกิจอะไรอยู่ในบ้านก็ยังได้กินได้ใช้ แต่ในยุคทุกวันนี้มีอยู่5คนออกไปทำงานนอกบ้าน5คนก็ยังไม่พอใช้ มันก็เลยทำให้เราไม่มีเวลาที่จะได้มานั่งทบทวนหรือใช้ชีวิตที่แบบ slow life ไง ทุกอย่างมันต้องเร่งรีบ เราหาเงินได้จากตรงนี้เพื่อมาโปะกับตรงนั้น ได้จากส่วนนั้นเอามาจ่ายจากตรงนู้น คือมันแค่หมุนที่ไปมา ใช่ไหม มันก็เลยทำให้เราแบบเอาเวลาแทบทั้งวันใน 24 ชั่วโมงอะไปใช้กับเรื่องของการทำมาหากิน เพื่อให้ชีวิตมันได้อยู่รอด มันไม่ถึงกับได้สร้างเนื้อสร้างตัวหรอก มันแค่พอให้ได้อยู่รอดไปวันๆน่ะ มันก็ยังยากเลยเนาะ มันก็เลยทำให้กระทบกับการที่ว่าเลี้ยงลูกในปัจจุบันน่ะ มันยาก เพราะเราไม่มีเวลาไง ถ้าเรามีเวลาไม่ต้องคิดเรื่องการใช้จ่ายเหมือนยุคสมัยก่อน เราก็จะรู้สึกว่ามันก็เป็นเรื่องปกติ เราเลี้ยงลูกเราก็ทำหน้าที่ของเราไป ถึงตอนเราทำมาหากินเราก็ทำหน้าที่ของเราไป เราจัดสมดุลของตารางเวลาตัวเองได้ เราก็จะไม่เครียด โอเคจริงอยู่มันอาจจะทำเงินให้เราได้ไม่มากในตอนนี้ แต่ถ้าคุณเริ่มจากการคิด จัดการระบบในสมองคุณเองก่อน มันจะลดความเครียด ลดความหนักของชีวิตลงไป นี่ไง หนทางที่เรากำลังทำอยู่ เราคิดว่าตัวนี้แหละ เพราะว่าเราไม่มีเวลาไง วันๆน่ะของเราคือ จะให้เราออกไปทำมาหากินนอกบ้าน เราก็ไปไม่ได้ ภาระเราก็เยอะ จะให้เรากลับไปทำงานกรุงเทพเหมือนเดิม ถามว่าลูก2คนน่ะ แล้วไปเริ่มต้นใหม่อะ ซึ่งมันไม่มีข้าวของเครื่องใช้อะไรในห้องเลยอะ แล้วเราจะต้องทำงานเดือนละกี่บาทเหรอ มันถึงจะพอใช้ แล้วใครล่ะจะมาช่วยเลี้ยงลูกเรา โรงเรียนเขารับจันทร์ถึงศุกร์ แล้วเสาร์อาทิตย์อะจะให้เขาอยู่ยังไง ใช่ไหม มันอาจจะได้นะ เราอาจจะพอได้กินได้ใช้กัน แต่จะให้สร้างเนื้อสร้างตัวเลย มันคงต้องใช้เวลาอีกนาน แล้วถามว่าไปแล้วภาระทางบ้านตรงนี้ล่ะ จะเอายังไง มันไม่ได้ง่ายๆนะ คือมันต้องคิดหลายๆอย่าง ฉะนั้นแล้วอันตัวนี้ไง เรื่องของการทำนายหน้าออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชัน ผ่านโซเชียลมีเดีย เราถึงมองว่ามันเป็นทางรอดของเราในตอนนี้ วิธีการในงานที่เราทำเนี่ยตัวเนี้ย ถามว่าเราทำงานอะไร เอากลับมาก่อนนะ ทุกคนอยากมีเงิน อยากมีเงินก็ต้องทำงาน แต่งานแบบไหนล่ะที่มันจะตอบโจทย์การใช้ชีวิตของเราได้ในแต่ละคน ก็ลองมาฟังดู แบบที่อาจทำมันถูกจริตกับคนคุณหรือเปล่า ถ้าใช่ก็มาทำ ถ้าไม่ใช่ก็แค่ผ่าน เราไม่ได้บังคับนะ ไม่ได้ซีเรียส อันเนี้ย ตอนเนี้ยที่เราทำก็คือเราทำนายหน้าผ่านแอป Droprich มันเป็นแอปตัวใหม่ แต่ถามว่าแอปพลิเคชันน่ะ บนโลกเนี้ย ฟังก์ชันหน้าที่ของมันเหมือนกันคือ เขาทำมาเพื่อต้องการยอดคนดาวน์โหลด หรือคนเข้าไปใช้งานแอปของเขา แล้วมันจะทำให้เขามีรายได้ อย่างพวก Shopee Lazada หรือ TikTok เขาก็มีแอปที่สร้างขึ้นมา แล้วเขาก็ทำการโปรโมทแอปของเขาด้วยการยิง ad โฆษณาเพื่อให้คนได้รู้จักแอปพลิเคชันของเขาแล้วเข้ามาใช้งาน หรือแม้แต่กระทั่งการจ้างตัวของดาราที่มีชื่อเนาะ เพื่อเป็นการโปรโมทแอปพลิเคชันของเขาให้มัน grow ได้เร็ว อย่าง Shopee Lazada เนี่ยเขาเปิดมาได้ 10 ปีแล้ว ตอนแรกนะเขาลงทุนเลยนะ จ้างยิง ad ไปตามแพลตฟอร์มต่างๆ เพื่อให้คนได้รู้จัก จ้างดารามา present โปรโมทแอปของเขาให้คนรู้จัก แล้วเมื่อคนเขารู้จักเข้าไปใช้แอปของเขา แล้วก็สั่งซื้อสินค้าในแอปของเขา โดยที่ก็ไม่มีใครไปบังคับนี่ว่าคุณจะต้องซื้อสินค้าตัวนี้นะ ถ้าคุณไม่ซื้อเนี่ยไม่ได้นะอะไรเงี้ยเขาไม่ได้บังคับ ตัวเราเองต่างหากล่ะที่เข้าไปแล้วเราเห็น หรือว่ามันตรงกับความต้องการของเรา หรืออาจจะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ มันก็มีการสั่งซื้อของในนั้นน่ะ เขาก็จะเกิดรายได้ เช่นเดียวกันนะ แอป ตัว Droprich เนี่ยก็เหมือนกัน ตอนนี้เพิ่งเปิดมาได้ 3 ปี ยอด ผู้ใช้งานหรือ user ตรงเนี้ย มียังไม่ถึง 3 ล้านคนเลย ฉะนั้น หน้าที่ของเราในการทำนายหน้าของแอปช้อปปิ้งตัวนี้นะคะ แค่เพียงเราช่วยเขาแนะนำ โปรโมทหรือที่เรียกโฆษณา หรือเอาไปบอกต่อเนี่ยว่ามันมีแอปช้อปปิ้งออนไลน์ตัวนี้เหมือนกันนะ แล้วให้คนเขาเข้ามาโหลด ผ่าน Google Play Play Store อะไรเนี่ย ในระบบของมือถือของแต่ละรุ่นเนาะ เราสามารถเข้าไปโหลดเองได้ แล้วก็ทำการ ผูกลิงก์ ผูกรหัส เพื่อที่ว่าเขาจะได้รู้ไงว่าอันคนที่1.8 ล้าน1.9 ล้านที่เข้ามาเนี่ย เขาเข้ามาจากรหัสของใครเขาก็จะได้จ่ายค่าแนะนำไปถูกเนาะ เช่นเดียวกันเหมือนกับตอนที่เราเห็นใน TikTok อะที่เขามีบอกว่าถ้าเอารหัสลิงก์ตัวนี้ ไป โหลดแอป TikTok คนที่ให้รหัสลิงก์ของคุณอะเขาก็จะได้รับ ค่านายหน้า อันนี้ก็เช่นเดียวกัน ลักษณะคล้ายกันเลยค่ะ ก็คือ คุณเข้าไปโหลดแอป โดยที่มีรหัสแนะนำเป็นเรา เวลาที่คุณ เข้าไปแล้วคุณถูกใจสั่งซื้อสินค้าเราก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่น จากทางบริษัท ซึ่งเราไม่ได้เป็นคนขายสินค้าอะไรให้คุณนะ คุณเข้าไปดูเองบริษัทเขามีหน้าที่ลงสินค้าโปรโมทสินค้าแนะนำ วิธีการทำรายได้ตรงนี้ให้ ถ้าคุณโอเคถูกจริตของคุณ คุณก็ลุย ถ้าคุณไม่โอเคไม่ถูกจริตคุณก็ผ่านก็ไม่มีใครทำอะไรคุณได้ก็มันโทรศัพท์ของคุณอะคุณจะโหลดคุณจะลบกี่ร้อยครั้งก็เรื่องของคุณ มันก็ไม่ใช่ปัญหาของฉัน ประมาณเนี้ย แล้วคุณคิดว่า เนี่ยหน้าที่ของ ที่แอดทำอะคือแค่เนี้ย มันยากไปไหม แล้วคุณคิดว่า แพลตฟอร์มโซเชียลทุกวันนี้ไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok IG อะไร YouTube ต่างๆนานาเนี่ยมันแคบเหรอ มันเยอะมากเลยอะคุณมีเพื่อนกี่คนคนรู้จักคุณกี่คนเนี่ยคุณเอาไปโปรโมท แอปให้เขาเนี่ย ถ้าเขาสนใจเขาก็โหลดแอป เขาโหลดแอปแล้วก็เห็นสินค้าเขาอยากใช้สินค้าเขาก็ซื้อ เรา ก็ได้ค่าคอมมิชชั่น ไม่ได้ทำอะไร ไม่ได้บอกเขาเลยว่าคุณต้องไปซื้อตัวนี้นะตัวนั้นนะ หรือตัวนี้มันดียังไงตัวนู้นดียังไงไม่ได้พูดเลยแค่โปรโมทแอปให้เขารู้จัก แล้วเขาเข้ามาดาวน์โหลด ผ่านลิงก์ของเรา เท่าเนี้ย แล้วที่เหลือก็บริษัทเขาจัดการเองระบบ AI ของแอปมันก็จะดำเนินการเอง คุณอยากซื้ออะไร คุณอยากรับสินค้าอะไรฟรีคุณก็ไปเอาเอง ก็หน้าที่ของคุณ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้นะ ถ้าถูกจริตคุณ คุณก็ทำ ถ้าไม่ถูกจริตคุณ คุณก็บาย เราไม่ได้บังคับ ไม่ได้ง้อ ใช่ไหม มันสิทธิ์ของคุณน่ะ คือมันจะมีงานอะไรที่มันให้อิสระกับเราได้ขนาดนั้นน่ะ แล้วคนมีเวลาน้อยอย่างเรายังทำได้อะ เนี่ย ตอนเนี้ยเวลาเท่าไหร่รู้ไหม จะ ตีหนึ่ง แล้วนะ เมื่อกี้ลูกเราหลับตอน 4 ทุ่ม อ่ะ เราอาบน้ำประมาณ 20 นาที แล้วก็มาเริ่มเรียนรู้ในแอปเนี่ยแหละ ก็จะมีวิธีการบอกหมดเลย ว่าเมื่อคุณสมัครมาแล้ว คุณอยากจะทำเงินอ่ะ คุณจะทำยังไงได้บ้าง ก็ไปนั่งเรียนรู้ของเขา ทันไม่ทันก็ไม่เป็นไร วันนี้เรียนรู้ 20 นาทีก็กดหยุดไป ผ่านไปก่อน แล้ววันหลังก็มาเรียน หรือตะกี้เนี่ย ก็เริ่มดูตัวนี้บ้าง หลอยไปดู TikTok อันอื่นบ้าง อ่ะ แล้วก็มาทำ มาแนะนำ เนี่ย ประมาณเนี้ย แล้วมันเป็นช่วงเวลาที่อาจมีเวลาทำได้ก็คือช่วงประมาณเนี่ย 5 ทุ่มถึงตีสอง เพราะว่าตีสองตีสามขอนอนอีก1ชั่วโมง ตีสี่ต้องตื่นแล้ว อ่ะ ก็ประมาณเนี้ย ทำ อย่างน้อยถ้าเราทำนะ แล้วมันเกิดรายได้ขึ้นมา เราอะก็ตัดเวลาที่จะต้องคิดเลยว่า ถัดไปเนี่ย วันถัดไปเนี่ย ฉันจะเอาอะไรกิน เอาอะไรใช้ ในเมื่อคุณทำอันนี้แล้วมันเกิดรายได้แล้วอะ มันเบาตัวคุณแล้วอะ คุณได้มีเวลาที่จะเอาไปจัดการภารกิจอะไรใน1วันตรงนั้นได้อีก โอเคไหม นี่มันคือการบริหารจัดการเวลาสำหรับคนที่มีเวลาน้อย สำหรับคนที่ชอบบอกตัวเองเหลือเกินว่า ฉันไม่มีเวลา แล้วถามตัวเองไหมว่า แนวคิดเดิมๆ วิธีการคิดเดิมๆที่เราทำมาเนี่ย มันเคยแก้ปัญหาที่เรามีได้ปะ มันทำให้เรามีเวลาเพิ่มขึ้นไหม มันจัดการอะไรให้ชีวิตเรามันดีขึ้นได้มั้งไหม ถ้ามันดี โอเค คุณทำไปเราไม่ว่า แต่ถ้ามันไม่ดี แล้วทำไมไม่ปรับล่ะ จะมานั่งบ่นทำไม โอ๊ย ฉันไม่มีเวลา ทำอันโน้นไม่ได้ อันนี้ไม่ได้ ก็คุณไม่มีเวลาแล้วจะให้เราทำยังไง คุณไม่จัดการเองอ่ะ มันชีวิตของคุณเอง คุณเลือกที่จะอยู่แบบนั้น เอาปัญหานั้นมาแบกไว้กับตัวคุณเอง มันก็สิทธิ์ของคุณ ชีวิตของคุณ ถ้าคุณโอเค คุณยอมรับสภาพมันได้ คุณก็อยู่อย่างนั้นแหละค่ะ ไม่ต้องเปลี่ยน ใช่ แต่ถ้าคุณคิดว่ามันไม่ใช่ มันต้องดีกว่านี้สิวะ ชีวิตเกิดมาแล้วครั้งหนึ่งอะ นี่ เรียนรู้เข้าไปสิว่ามันจะตายไหมอะ แค่เนี้ย ลองดิ มาเรียนรู้ดู โอเคไหม ไม่อยากพูดเยอะนะเอาเป็นว่าเข้ามาทำตรงนี้มันทำยากไหม ให้แค่แนะนำให้เขารู้จักอะ แล้วให้เขาเข้ามาดาวน์โหลดผ่านลิงก์ของเราผ่านรหัสแนะนำของเราเนี่ย ที่เหลือเขาจะซื้อไม่ซื้อหรือเขาจะ อะไรต่อก็ สิทธิ์ของเขาและหน้าที่ของระบบที่เขาทำมา ที่เขาจะมาขายสินค้าหรือจะวางสินค้าอะไรมาโปรโมท หรือจะมาทำโปรโมชั่นอะไรมันก็คือเรื่องของบริษัทของเขาที่เขาจะทำมันไม่ใช่หน้าที่ของอาร์ตเลย เนี่ย หลักๆเราหน้าที่เรา เท่านี้ ทำได้ไหม มันยากไหม ถามว่าทำแล้วมันได้แล้วเช้ามาคุณไม่ต้องมานั่งคิดเลยว่า จะเอาที่ไหนมากินมาใช้ พื้นฐานอะ แค่ขั้นพื้นฐานอะ ก็ลองคิดดูเนาะ ก็ไม่อยากพูดอะไรเยอะมีโซเชียลอยู่ในมือ เล่นเน็ต ใช้มือถือยังไงให้มันคุ้มค่าให้มันเกิดรายได้ เราเชื่อไหม เราอะอยากได้แอปแบบนี้มาตั้งนานแล้วแต่เราไม่รู้วิธีเขียนแล้วเราไม่รู้วิธีทำ เพื่อนก็เลยบอกว่า เอ้าเร่งจะไปเสียเวลาเขียนทำไม ไปเรียนรู้ของเขาดิ ของเขาที่เขามีทำอยู่แล้วเข้าไป ให้มันซึมซับเองอะ ว่ามันระบบมันเป็นยังไง แล้วค่อยเอามา adapt กับธุรกิจที่เองทำอยู่ทุกวันเนี่ย ซึ่งมันลดค่าใช้จ่ายเองมากเลยเพราะถ้าจะไปลงทุนเองนะ ทำแอปเองนะ หมดตั้งไม่รู้เท่าไหร่ใช่ไหม มีเงิน ใช่ว่าจะทำธุรกิจรุ่ง ถ้าคุณแค่มีเงินแต่ไม่มีสมองไม่มีทักษะ ทำอะไรคุณก็มีสิทธิ์โดนเขาหลอก เจ๊งใช่ไหม แต่ถ้าคุณมีความรู้มีทักษะแล้ว คุณ อาจจะไม่จำเป็นต้องเริ่มต้นที่การมีเงินก็ได้ เมื่อก่อนเราไม่เข้าใจนะแต่พอเรามาเจอแอปตัวเนี้ย เราว่าเออใช่ว่ะเก็ตว่ะ ถ้าเรารู้และเข้าใจ การทำธุรกิจหรือการทำเงินต่อไป อาจจะไม่ได้เริ่มต้นที่จำนวนเงินที่มันมากมาย อย่างที่เราคิด โอเคไหม ก็แล้วแต่คุณนะเราไม่ได้บังคับ เราแค่เห็นว่ามันทำแล้วมันให้ผลลัพธ์ที่มันโอเค ในระยะเวลาที่มันจำกัด กับสภาพ การใช้ชีวิตในยุคปัจจุบันน่ะที่มันค่อนข้างจะต้องเร่งรีบทุกอย่างอ่ะ กับการที่เราไม่ต้องเอาเวลาไปนั่งคิดซีเรียสเลยว่า ฉันจะต้องทำยังไง ให้มันมีเวลาเพิ่มขึ้นมา ให้มันมีเงินเพิ่มขึ้นมา เพื่อที่ฉันจะได้มีเวลาไปใช้ทำตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นต่อ เนี่ย Drop List ตอบโจทย์เรา แต่ถ้ามันตอบโจทย์คุณด้วย มาจอยกับเรา โอเค เข้าใจไหม แล้วจะโหลดยังไงทำยังไง ทักมา เดี๋ยวจะบอกอีกทีหนึ่งเพราะพูดตอนนี้ไม่ได้ เดี๋ยวหมดเวลาแล้ว สนใจทักมาได้เลยค่ะ ไม่ปิดกั้น พร้อมแบ่งปันนะ ถ้าอยากรู้วิธีการขั้นพื้นฐานแบบละเอียดทักมาเลยค่ะ ไม่ต้องอายไม่ต้องกลัว ไม่เห็นด้วยเราก็ไม่ได้ว่าอะไร ถ้าเห็นด้วยคุณก็ลุยต่อ มันชีวิตของคุณ โอเคไหม และจงจำไว้อย่างหนึ่งว่า เราไม่มีทางหารายได้ให้กับตัวเองได้มากกว่าความรู้และทักษะที่เรามีจำประโยคนี้ไว้เลยนะคะ รายได้ของเราจะมากจะน้อยขึ้นอยู่กับความรู้และทักษะที่เรามี มันใช้ได้จริงๆ โอเคไหมค่ะ อยากรู้ว่า Drop List ทำเงินได้ยังไง และจะทำยังไงถึงจะได้เงิน ทักมา โอเคนะ ไปก่อนละ เดี๋ยวเด็กๆตื่นใช้เสียงดังไม่ได้ <laughs> เพราะว่าเสียงมันค่อนข้างจะก้อง โอเค